ปิ้วปิ้ว ฮัลโหล ฮัลโหล Happy Valentine's Day นะคะทุกคน แก้วขอให้ทุกๆคนสมหวังในความรัก มีแต่ความสดชื่นสดใสฟรุ้งฟริ้งกุ้งกิ้งปิ้งปิ้งกุ้งกิ้งปิ้งปิ้งฟรุ้งฟริ้งกิ้ง เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ โอ้ย
พี่แก้วไหนๆก็ขนาดนี้แล้วเร็วๆอ่านให้จบเร็ว
สำหรับใครที่กดติดตามพวกเรา BNK48 รับไปเลย หัวใจดวงน้อยๆจาก
เออเป็นบุญหูมากได้ยินพี่แก้วพูดอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวรับไปเลยหัวใจ
แล้วพี่แก้วให้จบให้จบ
รับไปเลยหัวใจดวงน้อยๆจากพวกเราทุกคนค่ะ ปิ้วปิ้ว นี่ปิ้วปิ้ว
กล้องวิดีโอ ตายตายแค่นี้ก็รักตายแล้ว
ยิ้มมุมปากให้อยู่หน่อยฮึ ฮึ ฮึฮึ ฮึ ฮึ ฮึฮึ
หนึ่ง สองสาม
รับไปเลยค่ะ หัวใจดวงน้อยๆจากพวกเรา ปิ้วปิ้ว
อ้อนด้วย พอเสร็จแล้วทำไมอ้อนด้วยอ้อนด้วย เฮ้ยแต่เสียงไม่ดังพออะ เสียงไม่ดังพอเด็กโกรธเด็กโกรธ น่ารักมากๆเลยยังไม่ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะรอบอกฝันดีทุกคนก่อนนะคะ โอเคทุกคนฝันดีนะคะ บอกฝันดีก่อนเร็ว ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> รักเหมือนกันนะคะ รักนะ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  รักเหมือนเดิมปิ้วปิ้ว <laughs> ฝันดีค่ะ ขอให้ทุกคน เจอแต่เรื่องดีๆนะคะ